สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องอสสอสมเรื่องประกันสังคมมาตราสี่สิบนะครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวออกมานะครับว่าถ้าท่านพี่น้องท่านใดสมัครประกันสังคมมาตราสี่สิบนะครับรับ ห้าพัน บาทนะครับ รับ ห้าพัน บาทได้ยังไงนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าประกันสังคมมาตราสี่สิบนะครับเป็นเกี่ยวกับ ผู้ประกันตนอาชีพอิสระพวกฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต้องอยู่ใน สิบสาม จังหวัดนะมาตรการควบคุม สูงสุดและเข้มงวดนะครับ ผู้มีอาชีพอิสระนะครับจะต้องลงทะเบียนตามประกันสังคมมาตราสี่สิบนะครับซึ่งลงทะเบียนได้ไม่ยาก จะเป็นที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ธนาคารธกส เครือข่ายประกันสังคมเว็บไซต์ประกันสังคมบิ๊กซี หรือว่าสายด่วนประกันสังคมหนึ่งห้าศูนย์หกนะครับ คุณสมบัตินะครับก็คือมีสัญชาติไทยอายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระไม่เป็นลูกจ้าง ไม่เป็นผู้ประกันตน ตามมาตราสามสิบเก้านะครับไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ถือบัตรประจำตัว ซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เลขหกเลขเจ็ดนะครับยกเว้นขึ้นต้นด้วย ศูนย์ศูนย์นะครับผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้นะครับ ก็จะมีการ เลือกทางเลือกให้กับ พี่น้องที่สนใจสมัครนะครับทางเลือกที่หนึ่งก็คือจ่ายเจ็ดสิบบาทต่อเดือนทางเลือกที่สองจ่ายหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนทางเลือกที่สามจ่ายสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็รับสิทธิสวัสดิการ ของสำนักงานประกันสังคมนะครับตามมาตราสี่สิบนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนี้นะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อยู่ในคอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับคอมเมนต์แรกเลยนะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีประสบอุบัติเหตุ รับค่าชดเชยการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิตกรณีชราภาพและกรณีสงเคราะห์บุตรนะครับ รายละเอียดต่างๆก็ศึกษารายละเอียดได้เลยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบก็จะได้รับเงิน เยียวยา ห้าพัน บาทแต่ต้องย้ำบอกก่อนนะครับว่าสิบสามจังหวัดนะครับต้องลงทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมไปตรวจสอบสิทธิ์กันได้นะครับก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อเพื่อนสนใจแล้วก็จะได้สมัครกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ